สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเอกพอลิเตอร์กำแพงเพชรครับ วันนี้เราอยู่ที่แปลงไร่อ้อยของชาวไร่อ้อยนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเอง เป็นแปลงที่ใช้ขั้นตอนการลด ขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ โดยเราใช้ตัว combine Mix Four นะครับในการจัดการแปลงอ้อยแปลงนี้นะครับ โดยแปลงอ้อยแปลงนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยชาวไร่เนี่ยปลูกข้าวโพดอยู่ก็ใช้ผานพวนธรรมดาที่ชาวไร่มีอยู่แล้วนะครับ ในการไถกลบ ซังข้าวโพดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือ Mix Four นะครับ combine combine Mix Four มาทำงานเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือขั้นตอนของการปลูกนะครับ นี่ก็เป็นอ้อยที่ปลูกในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ของปี หกหก นะครับผมก็เดือนนี้เราถ่ายทำที่เดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ หก มิถุนายนนะครับ ผมก็อ้อยก็เจริญงอกงาม ปกติดีนะครับ ผม ในสวนแม่สอดนี่ครับ เราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับ แล้วเราจะมีไปดูอีกนะครับสองแปลงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างในการปลูกอ้อยเดือนพยในพื้นที่แม่สอดโดยการใช้ขั้นตอนการเตรียมดินแบบ Mix Four นั่นเองนะครับผม
ครับแล้วนี่ก็เป็นอ้อยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ใช้กระบวนการลดขั้นตอนในการเตรียมดินนะครับ แปลงนี้เราจะรอลุ้นผลผลิตกันนะครับ ว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ผมโดยแปลงนี้เดิมก็คือแปลงข้าวโพดเหมือนกันนะครับ ผมใช้ในการลดขั้นตอนก็คือใช้ผานเจ็ดในการเคลียร์ตอซังข้าวโพดนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เจ้า Mix Four Combine ในการ ทำแนวตีแนวปลูกนะครับ เสร็จแล้วก็ปลูกเลยนะครับ
และนี่ก็เป็นแปลงอ้อยอีกแปลงนึงครับที่อยู่บ้านแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเองนะครับผมเป็นแปลงที่ใช้เจ้า Mix Four ในการทำงานนั่นเองครับ และก็แปลงด้านข้างเนี่ยเป็นการไถปลูกแบบธรรมดานั่นเองนะครับผมเราก็จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างสองแปลงนี้ แต่แปลงนี้ผมขอขออนุญาตอธิบายนิดนึงเพราะว่าแปลงเนี้ยวันที่มาทำนะครับ ดินมีความชื้นน้อยมากนะครับ เรียกว่าแห้งเลยเป็นดินแห้งเลยนะครับผมแล้วก็เป็นดินที่ออกข้างๆเป็นดินเหนียวเหมือนเหนียวก้นสระครับผมทำให้เครื่องมือก็ทำงานยากเอาเรื่องเหมือนกันครับ แต่เราก็สามารถเตรียมดินออกมาให้พร้อมกับการเพาะปลูกได้นะครับ โดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็เลยมาเก็บบรรยากาศในการเติบโตอ้อยของแปลงนี้มาให้ดูและที่สำคัญนะครับ แปลงด้านข้างเนี่ยเป็นการเตรียมดินแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายฟุตเทจคร่าวๆไปให้ดูด้วยนะครับ ว่าแปลงด้านข้างเนี่ยสภาพอ้อยเกิดขึ้นมาเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตามด้วยนะครับผมสำหรับผมเอกพอลิเตอร์กำแพงเพชรก็ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมดินลดขั้นตอนในการเตรียมดินนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเครื่องมือเครื่องจักรจาก New Holland และอุปกรณ์ต่อพ่วงทางพอลิเตอร์กำแพงเพชรที่หามาให้กับชาวไร่นั่นเองนะครับผมสำหรับผมวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม